ในนามของชื่อว่า วันมหาสังฆ ประชา ปิติ ก็สังฆปิติประชาปิตินะ ทั้งมหาสังฆะก็ปิติ ประชาชนก็ปิติ ว่ามหาสังฆะก็ประชาปิติร่วมไป ที่ตรงนี้ ในฐานะ เป็นประธานศูนย์มูลนิธิ สิบสามปีมาแล้ว ทุกครั้ง ไอ้ที่เวลาอื่นก็ลืมนะพอถึงเวลาที่ ครบรอบปีจัดงานขึ้นทีก็คิด คิดทุกที คิดแล้วมันก็ต้องตบที่ออกหัวใจของตัว สิบสามปีเป็นประธานมา ไม่มีอะไร ที่จะให้เกิดพลัง ชื่นใจ เพราะว่าจะต้องมีทุน ที่จะให้ศูนย์ดำเนินการไปได้นะ มีทุน สิบสามปีแล้ว โยมลองถาม ใครพระดู มีทุนอยู่เท่าไหร่ ที่จะได้บริหารงานให้มันศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย เคลื่อนไหวอะไรไม่ได้เพราะไม่มีทุนน้อย ใช้ชนิดที่ว่าประหยัดกันที่สุดๆแล้ว ที่ว่าต่อ ทุบตัวเองก็คือว่า ตั้งใจว่า ท่านหลายท่านตั้งแต่เจ้าคุณพระเทพวิสุทธิกวีเลขาธิการ ก็ตั้งใจว่าให้ มี ความหมายขึ้นมาก็ต้องอาศัยทุน องค์ที่ประธานนี่มีบารมีน้อยน้อยมากๆเนี่ย ได้แค่นั้น และจะทำอะไร แล้วจะทำอะไร ให้แห่งประเทศไทยกันนะ จัดแต่ละปีจัดป้าป่าแต่ละปีกันนะก็ได้แค่นั้นนะ องค์ผู้ที่เป็นประธานจริงๆก็ได้แค่นั้นนะก็สนับสนุนให้แค่นั้นเป็นอย่างนั้น ซึ่งตรงนี้ ถ้าว่า คนอื่นที่เขามีบารมีมากๆมาใช่เป็นประธานให้แล้วก็หาทุนได้ ผู้ บริหารศูนย์เนี่ยจะได้คล่องตัวขึ้น ให้สมกับคำว่าแห่งประเทศไทยกันมาเป็นอย่างนี้ แต่ว่า ก็เป็นแค่นี้ ก็เป็นแค่นี้ ญาติโยมมาร่วมก็แค่นี้นะ แต่ว่า เข้าใจว่า ความเข้มแข็งนั้น มีนะ ความเข้มแข็งมี พวกเราก็ได้นามของศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนานี่ก็บอกชัดๆอยู่แล้ว เราพิทักษ์มันก็พิทักษ์ทั่วประเทศนั่นแหละ สงฆ์ทั่วประเทศ แล้วมันสงฆ์นะมันก็ ไม่ใช่อยู่อย่างสงบนะมีเรื่อง ที่จะได้รับความช่วยเหลือพิทักษ์รักษานะเป็นงั้น ถ้าไม่ได้ที่ พิทักษ์ แล้ว แล้วจะแล้วใครจะช่วย เรื่องเยอะเรื่องของเรื่องคณะสงฆ์เรื่องของสงฆ์เรื่องของพระพุทธศาสนาเรื่องเยอะแยะ จำเป็นจะต้องช่วยกัน แล้วพอทุกทั้งพอเดือพอนึกถึงเรื่องนี้แล้วก็เออ ยุคก่อนสมัยก่อนมาเนี่ย ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกทุกพระองค์ ก็เป็นห่วงเป็นใย ในศาสนา แต่ไปจำข้อข้อความ ของสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่หก นี่ พระองค์ทรงพระราชปรารภไว้ว่ามีสมบัติดีๆแต่ไม่รู้จักคุณค่า ไม่บำรุงให้รุ่งเรืองไม่พิทักษ์ให้มั่นคง ปล่อยให้เสื่อมสิ้นไปทีละน้อยทีละน้อยและในที่สุดก็หลุดมือไป จำได้ก็เถอะ ใครจะไปเช่าตวนไปหาเองเถอะ จึงคำว่าราชปรารภของเราออกนะ และในที่สุดก็หลุดมือไป ไม่รู้หลุดไปไหนนะเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้น เออแล้วทุกแล้วแล้วทุกทีฮะ พอต่อจากนี้แล้วไอ้คำหนึ่งก็ปรากฏ เพราะว่า มันมันมันอยู่ใน อยู่ในหัวใจ ไอ้เรื่องอื่นก็เรื่องอื่นบางครั้งบางคราวก็ต้องมีทั้งทั้งที่แก่อย่างเนี้ย มันไอ้ไอ้ของที่รองรับหัวใจมาแต่เดิน ไป ถึง มหาปราชญ์คือหลวงวิจิตรวาทการนะมันเราก็มหาปราชญ์ก็ได้จนตัวนะเพราะหนังสือของท่านทุกเล่มเนี่ยเราเก็บสมอ่าน มาถึงคำหนึ่ง ญาติโยมทุกคนก็เข้าใจเหมือนกันนะเมื่อที่ท่านก็กล่าวไว้ว่า ที่ตื่นเถิดชาวพุทธนะฮะ ท่านเตือนไว้ตื่นเถิดชาวพุทธ อย่าหยุดที่ความลุ่มหลงจบใจฮะ อย่าหยุดที่ความลุ่มหลง ศาสตร์เราจะมั่นคงก็เพราะเราทั้งหลาย หากมัวลุ่มมัวหลงศาสตร์ก็คงมลาย อย่าให้สูญหายรักศาสตร์เราเอ่ยนี่มันมันนึกไอ้อื่นมันลืมนะไอ้เรื่องนี้พอพอคือเออมันก็มันก็มีเชื่ออยู่ว่าไอ้ถ้าคำที่มัน เป็นอย่างนี้เราก็นึกเดียวใจก็ออก มาถึง เอ่อวันนี้นะ มาถึงวันนี้ แล้วเราที่ศูนย์พิทักษ์ ก็พยายามรักษา ตามพระองค์พระราชปรารภที่ว่ามา แล้วก็พวกเราก็ที่มาเนี่ยตื่นนะ ตื่นนะ ตื่นตื่นตื่นชาวพุทธเหมือนของท่านหลวงวิจิตรวาทการตื่นเถิดชาวพุทธอย่าหยุดที่ความลุ่มหลง อย่าหยุดที่ความลุ่มหลง เนี่ยตรงนี้ชอบตรงนี้นะ เนื้อหาของท่านออกมาจากหัวใจที่เป็นห่วงเป็นใย แต่เรามาถึง เอ่อทำ ทำที่พุทธศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนา ก็ได้ร่วมกันนะฮะ ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิกวีและมีหลายท่านนะฮะเป็นตัวตั้งตัวตีกันมาร่วมกันมาก็ที่ ที่พูดว่าก็มีแค่นี้ ก็เป็นเพราะประธานศูนย์เนี่ยที่ประธานมูลนิธิมีบารมีเนาะบุญบารมีน้อย อยากจะถ้าว่ามากมากก็มาอาจว่าอาจว่าจะไปเออ มี ความโลภแต่ความหมายของว่าจะให้ จะให้พุทธศาสนาเนี่ยช่วยพุทธศาสนาพิทักษ์พุทธศาสนาก็ต้องมีทุนนะ รับราบลงมาแล้วเพราะฉะนั้นก็วิธีหนึ่งก็วันนี้วันทอดผ้าป่าเอาอีกอ่ะ ก็ก็ก็ ก็อาศัยญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงที่เห็นเห็นหน้ากันเนี่ย ก็ช่วยกันนะ เพื่อให้ <laughs> ศูนย์ก็มีความเข้มแข็งขึ้นมาแล้วได้อาศัยวันนี้วัน เอ่อวัน ประชาวันมหาสังฆะแล้วก็ประชาประชาปิติ รอบปีนึงก็ครั้งเดียวฮะ มีอยู่ครั้งเดียว ตอนนี้สื่อสารอะไรก็อะไรก็ไม่ค่อยจะมีแล้วก็ก็ว่า หดเหี่ยวลงมาก็สลดใจเหมือนกันนะในฐานะที่เป็นองค์เป็นประธานเหมือนกันแต่คิดว่า พวกเราก็สันโดษนะฮะ ได้เท่าไหร่ก็ท่านนั้นเมื่อกี้ที่ท่านว่าเราขอกระทรวงไม่ได้กระทรวงเขาว่าอย่างนี้ก็เราเอาพอแล้วพอแล้วเป็นพระก็รักษาสันโดษได้ตามมีตามได้ อยู่อย่างนั้นนะ เพราะว่า ศาสนาก็สอนหนึ่งเรื่องสอนสันโดษ ว่าสันโดษนี่ก็เป็นเป็นบรมทรัพย์เหมือนกันนะ <coughs> เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น เมื่อวันนี้เวียนมาถึงนะ ก็ก็ ญาติโยมฮะคง การสื่อสารที่จะไปไกลก็ ไม่ทราบว่าทางผู้ดำเนินการไปถึงช่วย เผยแผ่ไปถึงไหนแล้วก็ได้แค่นั้น ตอนนี้ก็นึกว่าใน ในใจภายในใจบางทีพูดไม่ออกนะ เรื่องดังกล่าวมาแล้วอยากประสงค์แต่อยากก็ว่าเป็นพระอยากเนี่ยอยากอยากให้มีทุนหน่อยมากๆกว่านี้ผู้ที่บริหารจะได้ช่วยเหลือพิทักษ์พระพุทธศาสนาเต็มไม้เต็มมือนะก็เป็นเท่านี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นเป็นเพราะประธานศูนย์ประธานมูลนิธิเนี่ยมีบารมีน้อยเอาตามมีตามเกิดนะเป็นกัน เพราะงั้นทุกสิ่งทุกอย่างคงไปคงเป็นไปโดยตามความประสงค์ของพวกเราที่ได้จัดให้มีขึ้นแล้วก็ มีท่านผู้รู้หลายๆท่านเห็นลายนามแล้วก็ พอใจนะ ที่จะจะได้พูดได้สนทนาธรรมเสวนาธรรมกันไป เรื่องของพุทธศาสนา แต่มันก็ <laughs> อย่างที่ว่ากันไปแล้วนั่นแหละมันก็เป็นแค่นั้นนะ ต้องขอให้เป็นทุกทุกทุกท่าน ทั้งท่านที่เป็น วิทยากร ที่จะมาเสวนาธรรมกันเนี่ย ก็คงเข้าใจกันนะฮะอยู่ในขอบเขตอย่างไรที่จะพูดจะจากันไปเพื่อรอสู่กันฟังในนามชาวพุทธนะก็เตือนสติกันไว้ไม่ใช่อย่างอื่นช่วยกันเตือนช่วยกันเตือนกันเข้าไว้ให้มีกำลังที่จะช่วยกัน <coughs> ในของเราผู้ ชาวพุทธให้ได้ช่วยกัน ขอให้มันให้มันที่สุดตรงนั้นว่า บางไงก็เป็นอย่างนั้นก็มันถึงที่สุดด้วยกำลังของผู้ที่จะพิทักษ์พระพุทธศาสนาไว้จนสุดท้ายวันนั้น ว่าไม่รู้ว่าไงว่าจะพูดอย่างนี้ ของั้นในนามของประธาน ในนามของประธาน ที่ งานวันนี้ในหัวใจก็อยากอยากให้มัน ให้ ได้ทุนเพิ่มขึ้นมากๆให้ภาคภาคให้มากๆเพื่อผู้บริหารนั้นจะได้ทำงานโดยความเข้มแข็งนะ ให้เข้มได้ทำงานได้เข้มแข็ง นะ จะให้ศูนย์พิทักษ์เนี่ยยังอยู่ต่อไป ก็ขออำนวยพรให้ทุกๆท่านนะนะ ที่ร่วมกันทำ นี่ขอมีความเข้มแข็งทั้งกายและทั้งใจ ทั้งร่างกายและทั้งจิตใจ เข้มแข็งเอาไว้นะ เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและคิดว่าทุกอย่าง วันนี้และต่อๆไป คงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทุกประการ และขอถือโอกาสนี้เปิดงาน มหาสังฆประชาปีติ เพื่อให้เกิดความ สวัสดีสืบสืบไปณการบัดนี้